สูตรปักหน่วยล่างนะคะที่น้ำเล่นเข้านะคะ เล่นเข้ารัวๆเลยนะคะที่ใช้มานะคะก่อนอื่นก่อนใช้นะคะพี่ๆเทสก่อน สองถึงสาม รอบค่อยนำไปเล่นนะคะเพราะว่าสูตรแต่ละสูตรไม่เดินดีตลอดทั้งวันนะคะมาเดี๋ยวน้ำจะสอนสูตรกันเลยนะคะสูตรปักหน่วยล่างนะคะวิธีง่ายๆนะคะวันนี้นะคะน้ำใช้นะคะหลัก หน่วยบนนะคะนับไปหกตัวนะคะ หลักหน่วยบนก็คือหนึ่งนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะอ่ะเรามาดูนะคะรอบที่ห้าสิบสี่ผลที่ออกคือหก สอง หก เจ็ด หนึ่งนะคะปักหน่วยล่างนะคะก็คือหนึ่งนะคะเข้านะคะ เดี๋ยวจะติ๊กถูกให้นะคะรอบนี้เข้าเนาะถัดไปนะคะก็ใช้นะคะ ปักหน่วยบนนับไปอีกหกตัวเหมือนเดิมนะคะเพื่อนำไปเล่นนะคะปักหน่วยล่างเนาะคะ เป็นแปด เก้า สิบนะคะสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนะคะผลที่ออกของรอบห้าสิบห้านะคะเก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง แปดนะคะรอบนี้ก็เข้าเหมือนกันเนาะ ถัดไปนะคะ ก็ใช้หลักหน่วยบนนับไปเหมือนเดิมนะคะหลักหน่วยบนก็คือหนึ่งนะคะหลักเก้าก็คือร้อยแปดก็คือสิบนะคะหน่วยบนก็คือหนึ่งนะคะหน่วยสิบล่างก็คือหนึ่งนะคะปักหน่วยล่างก็คือแปดนะคะเนาะรอบห้าสิบห้านะคะเราจะคำนวณไปเล่นรอบที่ห้าสิบหกนะคะเรามาดูนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะเรามาดูนะคะผลรอบที่ห้าสิบหกนะคะผลที่ออกคือศูนย์ สอง ห้า หก หนึ่งนะสามารถนำไปปักนะคะห้าตัวได้เหมือนกันห้าตัวก็เข้าเหมือนกันนะแต่วันนี้น้ำใช้หกตัวเนาะนะคะ อ่าโอเคนะคะรอบนี้ก็เข้าเหมือนกันนะคะเดี๋ยวปรับให้มันอยู่พร้อมกันเนาะถัดไปนะคะ ก็ใช้นะคะห้าสิบหกนำไปเล่นห้าสิบเจ็ดก็คือหน่วยบนห้านะคะนับไปหกตัวห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะคะรอบที่ห้าสิบเจ็ดผลที่ออกคืออะไรนะคะหก หก สอง สาม หกรอบนี้นะคะหกก็เข้าเหมือนกันเนาะถัดไปนะคะ ใช้หลักหน่วยบนเหมือนเดิมนะคะนับไปห้าสิบเจ็ดนำไปเล่นห้าสิบแปดนะคะนั่นก็คือสองนะคะสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะเรามาดูผลรอบที่ห้าสิบแปดนะคะผลรอบที่ห้าสิบแปดคือสาม แปด ห้า ห้า ห้านะคะรอบนี้นะคะห้าเข้านะคะก็คือ หน่วยล่างก็เข้าเหมือนกันนะคะถัดไปนะคะใช้หน่วยบนนับไปนะคะนำไปเล่นห้าสิบเก้านะคะคือห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะคะเรามาดูผลรอบที่ห้าสิบเก้านะคะรอบที่ห้าสิบเก้านะคะผลที่ออกสอง เก้า ศูนย์ หก หนึ่งนะคะรอบนี้หลุดไปหนึ่งรอบนะคะ หลุดไปนะคะน้ำใช้ตัวนี้ละกันนะคะผิดเนาะอ่าถัดไป ใช้ศูนย์นะคะถ้าเจอศูนย์แบบนี้นะคะน้ำจะนับขึ้นไปหนึ่งเลยนะพี่ๆเจอศูนย์แบบนี้จะนับขึ้นไปหนึ่งนะคะเป็นหนึ่ง สอง สามนะคะสี่ ห้า หกนะคะรอบนี้นะคะหนึ่งเข้านะคะเข้าเหมือนกันนะปักหน่วยล่างนะคะถัดไปนะคะ ใช้สี่นับนะคะปักหน่วยบนนับไปเล่นรอบหกสิบเอ็ดนะคะก็คือสี่ ห้า หกนะคะเจ็ด แปด เก้านะคะรอบนี้เข้าไหม รอบนี้นะคะผลที่ออกหกสิบเอ็ดนะคะสาม หก สี่ ศูนย์ สามนะคะรอบนี้ก็หลุดไปนะคะถ้าหลุดไม่เกินสามรอบไม่เป็นไรนะคะพี่ๆนะ ถัดไปใช้สี่นับไปนะคะ หกสิบเอ็ด สี่บนนะคะปักหน่วยบนนำไปเล่นนะคะหกสิบสองก็คือ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะรอบนี้ผลที่ออกหกสิบสองคืออะไร ห้า เจ็ด ห้า สี่ ห้า ตัวนี้ก็เข้าเหมือนกันนะคะ ถัดไปนะคะ ใช้หลักหน่วยบนนะคะหกสิบสองนับไปเล่นหกสิบสามนะคะนั่นก็คือห้านะคะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะคะรอบนี้นะคะผลที่ออกคืออะไร หก สาม ศูนย์ แปด แปดนะคะรอบนี้ก็เข้านะคะ ถัดไปนะคะ ใช้หลักหน่วยบนนะคะ เมื่อเจอศูนย์นะคะนะอย่างที่บอกนะคะที่น้ำบอกไปนะคะเจอศูนย์เราจะนับขึ้นไปหนึ่งเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะเรามาดูผลรอบที่หกสิบสี่นะคะผลรอบที่หกสิบสี่คือเจ็ด เก้า สอง เก้า หกนะคะรอบนี้ก็เข้าเหมือนกันนะพี่ๆนะ ตัวนี้นะคะก็เป็นสูตรนะคะปักหน่วยล่างเข้ารัวๆเลยนะคะที่พี่ๆทักมาสอบถามกันนะคะว่าน้ำใช้สูตรไหนนะคะตอนนี้มันกำลังเดินดีเลยนะคะแต่ก่อนใช้นะคะรบกวนเทสก่อน สองถึงสาม รอบนะคะค่อยนำไปใช้นะคะผลที่น้ำเล่นนะคะก็คือผลของค่ายทองนะคะหรือค่ายอะไรนั่นเองนะคะหรือใครขี้เกียจคิดนะคะน้ำก็มีกลุ่มแนวทางให้เข้าฟรีนะคะกลุ่มแนวทางนี้นะคะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ มีแอดมินวางเลขให้นะคะตั้งแต่เช้ายันดึกกันเลยเนาะไม่ได้มีแค่ยี่กีนะคะสูตรเราสูตรฮานอยสูตรรัฐบาลปังปังฟัดฟาดก็มีนะคะในกลุ่มนะคะก็จะมีนะคะเราพัฒนาเจ๊จิมนะคะฮานอยน้องฟ้านะคะหรือว่าหุ้นต่างๆของเจ๊น้ำหวานนะคะก็มาติดตามกันได้นะคะสำหรับวันนี้น้ำลาไปแล้วนะคะเดี๋ยวจะหาสูตรดีๆปังๆมาฝากพี่ๆอีกนะคะ